สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมอบกันค่ะ วันนี้เรากลับมากับเมนูคุกกี้อีกแล้วนะคะ คือว่าเรามีตัวอัลมอนด์ที่เป็นอัลมอนด์แบบเต็มเม็ดอยู่เยอะมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเอามาทำเมนูอะไรดี คิดไปคิดมาอยากกินคุกกี้อุ่นๆร้อนๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยฝนตกทุกวันเลย ก็เลยคิดว่าเอาอัลมอนด์มาทำเป็นคุกกี้อัลมอนด์แล้วกันค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวัตถุดิบเนี่ยต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะสำหรับวัตถุดิบก็จะมีแป้งอเนกประสงค์ค่ะ 130 กรัม เนยสดเราใช้เป็นเนยสดรสเค็มนะคะ 110 กรัม น้ำตาลไอซิ่งค่ะ 30 กรัม อันนี้สามารถปรับเพิ่มได้นะคะ ถ้าหากว่าใครที่ชอบหวานกว่านี้นะคะ แล้วก็จะมีอัลมอนด์ค่ะ เราใช้อัลมอนด์เต็มเม็ดนะ 100 กรัมค่ะ แล้วก็จะมีสุดท้ายเป็นผงฟู 1/4 ช้อนชาค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ โดยเริ่มแรกเนื่องจากว่าเราใช้เป็นอัลมอนด์เต็มเม็ด เพราะฉะนั้นในตัวเนื้อคุกกี้เนี่ยเราอยากให้เป็นอัลมอนด์แบบที่มีความเป็นอัลมอนด์สับหยาบนะคะ หรือว่าอัลมอนด์บดหยาบๆ เราก็เลยจะนำเอาตัวเม็ดอัลมอนด์ของเราเนี่ยมาทุบนะคะ มาบุบให้เขามีความแตกหยาบๆนะคะ ไม่ต้องแตกละเอียดเกินไปนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลากินเนี่ยกัดไปมันจะไม่โดน มันจะเป็นผงไปซะหมดนะคะ แล้วก็จะบุบๆแบบนี้เลยค่ะ ได้ประมาณแบบในคลิปเลยนะคะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลย โดยวันนี้นะคะเราจะใช้เป็นตะกร้อมือให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะว่าไม่ต้องมีตะกร้อไฟฟ้าก็สามารถทำคุกกี้ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะต้องออกแรงแล้วก็ใช้เวลามากกว่าประมาณนึงเลยนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่ามันทำได้ แล้วก็เทเนยลงไปในชามผสมเลยนะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะใช้ตะกร้อมือเนี่ยแหละค่ะ ค่อยๆบดๆตัวเนยให้เขาพอคลายตัวนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไป แล้วก็ คนนะคะ โดยน้ำตาลไอซิ่งเนี่ยเราจะค่อยๆทยอยใส่จนหมดนะ อย่าใส่ไปรวดเดียวเดี๋ยวมันจะคนให้เข้ากันได้ค่อนข้างยากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆทยอยใส่จนหมดในระหว่างที่ใส่เนี่ยเราก็จะตีไปด้วยนะคะ เราจะตีจนกว่าเนยจะขึ้นฟูนะ วิธีการสังเกตว่ามันขึ้นฟูหรือยังเราก็สังเกตได้จากสีค่ะ สีของเนยเนี่ยตอนแรกๆเขาจะเป็นสีเหลืองค่อนข้างเข้มแบบนี้นะคะ พอเราตีจนเขาขึ้นฟูดีเนี่ยสีของเขาจะอ่อนลงเป็นสีที่ดูนวลขึ้น แล้วก็มีความดูนุ่มดูฟูดูเบาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าอย่างในคลิปนี้ก็ถือว่ามันขึ้นฟูแล้วนะคะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วแหละ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่แป้งอเนกประสงค์แล้วก็ผงฟูลงไปค่ะ โดยร่อนใส่ลงไป1รอบนะคะ ร่อนใส่ลงไปในชามผสมได้เลยนะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครใช้เป็นเนยจืดเนี่ย เพื่อนๆจะต้องเติมเกลือลงไปประมาณ 1/4 ช้อนชา ซึ่งเพื่อนๆสามารถร่อนลงไปพร้อมกับตอนที่เราร่อนแป้งอเนกประสงค์กับผงฟูนี้ได้เลยนะคะ แต่เราเนี่ยใช้เนยเค็ม เราเคยบอกหลายคลิปแล้วที่เราชอบใช้เนยเค็มเพราะว่าเขาจะมีความนัวนะ เวลาที่เราทำขนมเนี่ยเขาจะมีความนัวมากกว่าการที่เราใส่เกลือนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องลองเลือกดูว่าชอบแบบไหน บางคนก็รู้สึกว่าเนยจืดอร่อยกว่า แล้วค่อยเติมเกลือเพื่อให้เราสามารถปรับรสเค็มได้นะคะ ก็นั่นแหละ มันก็แล้วแต่คนจะชอบนะคะ หลังจากที่เราร่อนแป้งกับผงฟูลงไปแล้วเนี่ย เราจะใช้เป็นไม้พายแทนนะคะ เราจะไม่ใช้ตะกร้อมือแล้ว ใช้พายเนี่ยนะคะ คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมของแป้งกับเนยเนี่ยเขาเข้ากันดี ต้องระวังอย่าคนนานเกินไป ไม่งั้นเดี๋ยวตัวเนื้อคุกกี้ของเราเนี่ยจะแน่นจะเหนียวนะคะ อบออกมาแล้วจะไม่อร่อยค่ะ คนแค่เขาพอเข้ากันประมาณ 80% ก็พอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่ตัวอัลมอนด์บดลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ คนพอเข้ากันนิดหน่อย แล้วเราก็ใส่ตัวอัลมอนด์ลงไปได้เลยนะ แล้วก็คนต่อค่ะ ใช้พายเนี่ย คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแบบ 100% ไปเลยนะคะ แต่ว่าพอเข้ากันดีปุ๊บ เราก็หยุดคนได้เลยนะ อย่าคนมันมือเกินไป ไม่งั้นอย่างที่บอกว่าเนื้อคุกกี้จะแน่นแล้วก็จะแข็งนะคะ จะเหนียวไม่อร่อยค่ะ ตอนนี้เราก็คนจนเขาเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมนำเอา ตัวคุกกี้ของเราเนี่ยมากดใส่ถาดที่เราจะใช้เข้าอบกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้เป็นสกู๊ปตักไอติมแบบนี้ ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ที่เราไม่สามารถจำขนาดของตัวสกู๊ปได้นะคะ อันนี้เราใช้เป็นขนาดที่ค่อนข้างจะเล็กนะคะ ก็เอามากดลง แต่ว่าจริงๆแล้วเพื่อนๆจะใช้อะไรตักก็ได้นะ ใช้ช้อนตักให้มันเป็นชิ้นๆก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องมีความกลมแบบของเราเลยอะค่ะ แล้วก็เราจะเว้นระยะห่างของเขาประมาณนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราอบแล้วเนี่ย เขาจะมีความขยายตัวมากขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเราใช้สกู๊ปตักเนี่ย เราจะต้องใช้ส้อมหรือว่าใช้ตัวกดคุกกี้เนี่ยนะคะ กดให้เขามีความแบนลงนิดนึง เพราะว่าถ้าหากว่าเป็นลูกกลมๆนูนๆแบบนั้นเลยเนี่ย เดี๋ยวเวลาอบเนี่ย ตรงขอบด้านข้างเขาอาจจะมีสีที่เข้ม แล้วก็ด้านในอาจจะยังไม่สุกนะคะ เพราะฉะนั้นก็กดให้เขามีความแบนลงนิดนึงค่ะ จะได้อบให้สุกได้ทั่วถึงอย่างง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็พอเรากดเสร็จแล้วเนี่ย ก่อนที่เราจะนำเข้าอบเพื่อนๆก็สามารถแต่งหน้าได้ด้วยเม็ดอัลมอนด์นะคะ แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าไม่อยากแต่งแล้ว เพราะว่าในตัวเนื้อคุกกี้ของเราก็มีถั่วอยู่เยอะแล้ว ก็ไม่เป็นไรค่ะ สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะ แต่ว่าเราอยากเพิ่มความน่ารักคิ้วๆให้กับเขานิดนึงนะคะ แล้วก็เลยวางเมล็ดอัลมอนด์ลงไป หรือว่าใครจะแต่งหน้าด้วยถั่วชนิดอื่นก็ได้นะคะ จะเป็นพวกเม็ดมะม่วงก็ได้ แมคคาเดเมียก็ได้นะคะ แต่ว่าเนื่องจากเป็นคุกกี้อัลมอนด์นะ เราก็เลยใช้เป็นถั่วอัลมอนด์เนี่ยแหละค่ะ พอเราแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำเข้าอบค่ะ อบด้วยอุณหภูมิ 180 องศาค่ะ ไฟบนล่างพัดลมใช้เวลาประมาณ 15-20 นาที ทางนี้ทางนั้นต้องแล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านด้วยนะคะ เมื่ออบเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้หน้าตาขนมแบบนี้ค่ะ เราจะพักเขาเอาไว้จนกว่าขนมเนี่ยเขาจะมีความอุ่นๆนะคะ แล้วเราก็ค่อยนำเขาไปจัดเสิร์ฟหรือว่าค่อยนำไปใส่ถุงเก็บซีลให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะสามารถเก็บไว้ได้นานเลยนะ คือเขาจะกรอบนานนะคะ สูตรนี้แล้วก็ไม่เสียง่ายด้วย เพราะว่าในตัวคุกกี้ไม่มีส่วนผสมของไข่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของคุกกี้อัลมอนด์ที่เราเอาไปบรรจุลงบรรจุภัณฑ์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนที่แบ่งออกมาให้เพื่อนๆดูนะคะ กลิ่นของเขาจะหอมมากๆเลย ตัวเนื้อคุกกี้ก็จะมีความมัน เพราะว่าเราใส่เมล็ดอัลมอนด์ไปค่อนข้างเยอะนะคะ กัดไปตรงไหนก็จะโดนถั่วอัลมอนด์ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ ถ้าได้รับประทานกับ นมหรือว่ากาแฟก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเข้ากันนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะ แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบเนี่ย เดี๋ยวเราจะทิ้งสูตรเอาไว้ด้านล่างคลิปนี้เพื่อนๆเผื่อใครจะทำก็จะได้สามารถมากดดูได้นะคะ ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบเนี่ย ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะคะ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวของเราลงคลิปนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยสวนครัวก็จะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ